สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับ ในรายการศึกมวยดีวิถีไทย นัดประจำวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคม 2568 นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง 8 หมายเลข 27 ครับ เริ่มแข่งขัน เที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ จากสนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศชูปะเตมีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันอาทิตย์นี้กันก่อนครับ มาดูที่คู่ที่ 1 ของรายการครับชกกันที่พิกัด 114 ปอนด์เป็นการพบกันระหว่างเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่น จะพบกับเพชรดำสกสุไหงยิม ต่อด้วยคู่ที่ 2 ครับชกกันที่พิกัด 139 ปอนด์นะครับเป็นทางฝั่งแบงค์ไทยสิทธิ์สั่งปราบ จะพบกับเพชรสีคิ้วสจวิชิตแปดริ้ว และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก 126 ปอนด์นะครับเป็นการพบกันระหว่างพงศิริสจวิชิตแปดริ้ว จะพบกับการชัยจิตเมืองนนท์ ส่วนคู่ปิดท้ายรายการครับชกกันที่พิกัด 100 ปอนด์ครับเป็นทางฝั่งพยัคฆ์ลำพอง จะพบกับฟ้าเพชรโตโยต้าระยองนะครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยดีวิถีไทย ฝากแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับ กดไลค์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยพร้อมๆกันเลยครับ มาดูที่คู่แรกที่จะออกทัศนะนะครับเป็นตามกระดานเนี่ยตามป้ายเนี่ยเป็นคู่ที่2นะครับแต่ถ้าตามรายถ่ายทอดสดเนี่ยเป็นคู่ที่1นะครับออกสตาร์ทเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับทางช่อง 8 หมายเลข 27 นะครับชกกันที่เวทพิกัด 114 ปอนด์นะครับ เพชรตัดเพชรครับมาดูฝั่งทางด้านเพชรพยัคฆ์กันก่อนครับเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นนะครับ นักชกดาวรุ่งวัย 16 ปีครับสูง 165 เซนติเมตรมวยจากอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษ ผลงานฟอร์มหลังของเพชรพยัคฆ์ครับมีแพ้น็อกที่ 4 ให้กับเจ้ามัสแตงรถสวยจ่าเจ็ดที่อ้อมน้อย จากนั้นมาชนะน็อกที่ 3 อินทรีทองลูกพ่อพญาเสือที่ดอนเมือง แล้วก็หลังสุดครับชนะคะแนนเจ้าชาย 8 BCK ยิมที่ดอนเมือง เมื่อเดือนสิงหาคม 68 ที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นเพชรดำสกสุไหงยิมนะครับนักชกวัย 19 ปี สูง 170 เซนติเมตรมวยจากอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษ ผลงานฟอร์มหลังของเจ้าเพชรดำครับมีแพ้น็อกที่ 4 ให้กับเพชรทอง9พัชระยิมนะครับ จากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าสมิงเดชตลาดคนเดินเพลินเมืองพลที่อ้อมน้อย และก็หลังสุดนี้มาชนะคะแนนเจ้าสมิงเดชตลาดคนเดินเพลินเมืองพลย้ำชัยอีกครั้งที่อ้อมน้อย เมื่อเดือนกันยายน 68 ที่ผ่านมา ดูจากผลงานฟอร์มหลังของทั้งคู่ดูแล้วก็คล้ายๆกันครับคู่นี้เวทพิกัด 114 ปอนด์นะครับสดกับเก่าครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดนี่ก็อยู่ทางฝั่งทางด้านเจ้าเพชรพยัคฆ์นะครับรุ่นน้องรายนี้เป็นมวยเข่าในแข็งแกร่ง จับล็อกเหนียวบกบูสู้ดีครับวงนอกเจ้าเพชรพยัคฆ์มีแข้งปรับปลายนะครับแต่ว่าวงในนี้อาชีพหลักตามทรงก็ต้องเบียดติชิดในครับชวนทะเลาะ คือรุ่นที่เข่าไปปลายนะครับถ้ามายิกยิกยักยักจดจดจ้องจ้องนี่ก็ดูว่าจะเข้ารองแข้งได้เพชรพยัคฆ์รายนี้เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สิทธิ์กำนันเหน่งที่จังหวัดชัยนาทนะครับ ส่วนคู่ชกเจ้าเพชรดำครับรุ่นพี่รายนี้เป็นมวยขวารูปร่างดีครับดักเตะดักแทงเก็บกันอาวุธมวยดูครบเครื่องนอกได้ในดีทักษะมวยดูใช้ได้แต่ว่าเวลาโดนบทโดนเบียดโดนเสียดสีไปปลายก็มีเหี่ยวเหมือนกันนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสกสุไหงยิมครับ คู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างช่วงชกเนี่ยดูว่าเพชรดำจะเหลื่อมๆนะครับดูจะได้รอยกว่าคู่เปิดของรายการครับคู่นี้สดกับเก่านะครับคนบ้านเดียวกันครับดับบี้ไฟจังหวัดศรีสะเกษนะครับเพชรพยัคฆ์นี่อยู่อำเภอศรีรัตนะขณะที่เจ้าเพชรดำนี่อยู่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับเพชรตัดเพชรครับเมื่อเป็นที่กันไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเพชรดำนะครับรุ่นพี่ครับรายนี้ตั้งรับถอยทำเก็บกันโกโก้โตแม่นๆครับจังหวะมวยดีนะครับดูว่าเข้าก่อนเห็นตัวก่อนเบียดไปเบียดมาพี่น้องทีเนี่ยอาวุธมวยดูว่าจะหลากหลายแล้วก็มีเยอะกว่านะครับคู่ที่1ของรายการครับก็ออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเพชรดำสกสุไหงยิมมองดูว่าชนะเจ้าเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นนะครับ มาที่คู่ต่อมาครับเป็นคู่รองของรายการนะครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก139 ปอนด์นะครับเป็นมวยเวทใหญ่นะครับมาดูฝั่งทางด้านแบงค์ไทยกันก่อนครับแบงค์ไทยศิษย์สั่งปราบหรือเจ้าแบงค์ไทยตลาดคนเดินเพลินเมืองพลหรืออปิติศักดิ์ นักชกวัย 25 ปีครับสูง 166 เซนติเมตรมวยจากอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผลงานฟอร์มหลังของแบงค์ไทยครับรายนี้มีชนะน็อกที่4นะครับเอกสุรินทร์สิทธิพนมทองที่อ้อมน้อย จากนั้นไปแพ้น็อกที่3ให้กับเพชรสมุยลูกเจ้าพ่อลงต้มที่สุราษฎร์และก็หลังสุดนี้มาแพ้คะแนนให้กับวันชนะโบเมืองพานครับที่ดอนเมืองเมื่อเดือนสิงหาคม 68 ที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นเจ้าเพชรสีคิ้วสจวิชิตแปดริ้วหรือเจ้าเพชรสีคิ้วกกับบรรนาสิทธิ์คุณมะตัวเดียวกัน นักชกวัย 23 ปีครับสูง 173 เซนติเมตรมวยจากอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาผลงานฟอร์มหลังของเพชรสีคิ้วเริ่มจากแพ้น็อกที่2ให้กับเพชรสมุยลูกเจ้าพ่อลงต้มที่สุราษฎร์จากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าพร้อมประเด็จ หนุ่มไฟคลับนะครับที่ดอนเมืองแล้วก็หลังสุดนี้ไปชนะคะแนนเจ้าพญาเสือกก้องเกียรติไกรครับที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนสิงหาคม 68 ที่ผ่านมานะครับคู่รองของรายการครับเวทใหญ่นะครับพิกัด 139 ปอนด์คู่นี้ซ้ายกับขวานะครับมวยซ้ายอยู่ทางฝั่งทางด้านเจ้าแบงค์ไทยครับรุ่นพี่เป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธแรงครับรำหักรำโค่นดีครับต้นนี้แบงค์ไทยแกอันตรายนะครับลุ้นนำน็อกได้แต่ถ้ากดไม่หล่นเอาไม่อยู่ไปปลายก็ดูว่าจะลำบากเหมือนกันเพราะว่าช่วงชกนี่จะสั้นกว่าแล้วก็เข่าในนี่ดูจะเป็นรองครับแบงค์ไทยนี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ปอเปาอินนะครับ สูงชกเจ้าเพชรสีคิ้วครับรายนี้เป็นมวยขวานะครับรูปร่างดีครับเดินได้ถอยเป็นดักเตะดักแทงเข่าในก็มีตีสู้ รายนี้ดูครบเครื่องเลยครับแต่ว่าโดนหนักโดนแรงก็ไม่ค่อยดีครับมีวูบวาบมีโครงเครงนะครับลูกหนักลูกแรงนี่ดูจะเป็นรองและเพชรสีคิ้วแกไม่ค่อยชอบพวกมวยพันดุเท่าไหร่ด้วยนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจวิชิต8ริ้วนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยดูว่าเจ้าเพชรสีคิ้วจะได้ลอยนะครับดูจะได้ใหญ่กว่านะครับคู่รองของรายการครับคู่นี้ซ้ายกับขวานะครับต้นกับปลาย เมื่อเปลี่ยนที่กันไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าแบงค์ไทยนะครับรายนี้เล็กกว่าสั้นกว่าก็จริงครับแต่ว่าหนักแรงครับประเภทเตะซ้ายจิ้มซ้ายต่อยหน้าต่อยท้องครับแบงค์ไทยคือแกตุ๊บตับไปเรื่อยเข้าก่อนมองว่าได้ลุ้นก่อนนะครับคือแก รำหักลำโค่นดีแล้วหนักแรงทุกลูกมองว่าโดนต่อโดนทีต่อทีของอันตรายนี่ดูว่าจะมีเยอะกว่านะครับคู่รองของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านแบงค์ไทยศิษย์สั่งปราบครับมองด้วยชนะเจ้าเพชรสีคิ้วสจวิชิต8ริ้วนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับโชว์กันที่เวทพิกัดน้ำหนัก126 ปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านพงศิริกันก่อนครับพงศิริสจวิชิต8ริ้วหรือเจ้านำพลเล็กกกำมันนาถนะครับนักชกวัย27 ปีสูง163 เซนติเมตรมวยจากอำเภอรำทะเมนชัยจังหวัดนครราชสีมาผลงานฟอร์มหลังของเจ้าพงศิริครับรายนี้มีแพ้คะแนนให้กับแสนชนเอราวัณนะครับที่ราชดำเนิน จากนั้นก็มาชนะคะแนนเจ้าศิลธรรมมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับที่ดอนเมืองหลังสุดก็ไปแพ้คะแนนให้กับเจ้าชัยมงคลภูเก็ตไฟคลับที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนสิงหาคม 68 ที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกวันนี้เป็นการชัยจิตเมืองนนท์ครับนักชกวัย 24 ปีสูง 165 เซนติเมตรมวยจากอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับผลงานฟอร์มหลังของการชัยครับมีชนะคะแนนเจ้าสุวัฒน์เล็กทีเด็ด99ที่อ้อมน้อย จากนั้นก็แพ้คะแนนให้กับเจ้าตุยรินทัศน์นะครับ ที่รายการวันลุมพินีครับตั้งแต่สิงหาคมปี 67 แล้วก็หลังจากนั้นหยุดหายไปช่วงหนึ่งครับล่าสุดก็กลับมาขึ้นมาอีกครั้งมาชนะน็อกยกแรกเจ้าเพชรท่าเรืออินไฟสไตล์ครับที่อ้อมน้อยเตะขาเจาะยางชนะน็อกไปนะครับเมื่อกันยายน 68 ที่ผ่านมานะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มมีชก5ยก3ยกบ้างสับกันไปครับเจ้าการชัยคู่เอกนำรายการครับคู่นี้พิกัด126 ปอนด์นะครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่พงศิรินี้เป็นรุ่นพี่นะครับตอนนี้เป็นมวยที่ครบเครื่องเก่าเกมดุดันอาวุธแรงนะครับหมัดศอกอันตรายครับนอกได้ในเหนียวแน่นเลยครับ แต่ว่าร่างกายแหมความสดนี่จะดูเป็นรองนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สจวิชิต8ริ้วส่วนคู่ชกครับทางด้านเจ้ากันชายรุ่นน้องรายนี้ก็เป็นประเภทมวยเตะขวาต่อยขวามีลุกมีรับเข่าในดูแข็งแกร่งนอกได้ในดีครับช่วงหลังนี้ก็จะชกอยู่ที่อ้อมน้อยนะครับในศึกในสายของจิตเมืองนนท์นะครับไฟนี้มาเยือนมวยดีวิถีไทยนะครับการใช้อาวุธมวยนี่ดูดีครับดูครบเครื่องแต่ว่าความต่อเนื่องนี่ดูจะเป็นรองนะครับช่วงหลังก็ดูว่าจะ ชกชกหยุดหยุดแล้วก็มาหายหายนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์คู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูแล้วก็ใกล้เคียงคู่ขี้สูสีกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเชิงชกสไตล์อาวุธมวยนี่ก็ดูว่าคล้ายๆกันนะครับคู่เอกนำรายการครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับผมชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าพงศิรินะครับมองดูว่าชกที่นี่เป็นประจำครับความคุ้นชินจะดูดีกว่าต้นพงศิริแกมีลูกหนักแรงครับมีลูกเตะขาเจาะยางต่อยหมัดด้วยแล้วเข่าในก็มีไล่แขนดันแทงดันสู้เบียดไปเบียดมาพี่น้องทีเนี่ยมองดูว่าจะเก๋าเกมกว่าครับคู่เอกนำรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าพงศิริสจวิชิต8ริ้วครับมองดูชนะเจ้าการชัยจิตเมืองนนท์นะครับ มาถึงคู่ปิดท้ายรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก100ปอนด์นะครับเป็นชุดดาวรุ่งครับมวยเวทเล็กๆมาดูฝั่งทางด้านเจ้าพยัคฆ์กันก่อนครับพยัคฆ์ลำพองนะครับนักชกดาวรุ่งวัย13ปีสูง155เซนติเมตรมวยจากอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครนะครับผลงานฟอร์มหลังของพยัคฆ์ครับรายนี้มีชนะน็อกที่3เพชรคาดสอปอดเมืองครับชื่ออ้อมน้อยจากนั้นมาชนะน็อกที่3เจ้าเพชรเงินทองลูกตาคีครับชื่ออ้อมน้อยแล้วก็หลังจากนั้นไปชนะคะแนนเจ้าเมืองไทยสิทธอครับที่สกลนครเมื่อกันยายน68ที่ผ่านมานะครับช่วงหลังนี้ผลงานแล้วก็ฟอร์มดีนะครับเมืองกรุงภูทรนี่ชนะมารวดส่วนผู้ชกวันนี้เป็นฟ้าเพชรโตโยต้าระยองนะครับหรือเพชรบ้านบึงนักชกดาวรุ่งวัย12ปีครับสูง150เซนติเมตรมวยจากจังหวัดชลบุรีนะครับผลงานฟอร์มหลังของเจ้าฟ้าเพชรรายนี้ก็มีแพ้คะแนนให้กับแชมป์ศิษย์อาจารย์ปราโมทครับที่อตก3นะครับจากนั้นก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรท่าแร่ศิษย์กำนันหนึ่งครับที่อตก3แล้วก็หลังจากนั้นครับมาแพ้คะแนนให้กับ1ล้านเล็ก กรนราศักดิ์ครับที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนสิงหาคม68ที่ผ่านมานะครับคู่ปิดท้ายรายการครับคู่นี้ถ้าดูจากผลงานและก็ฟอร์มหลังเนี่ยดูว่าพยัคฆ์ฟอร์มจะดูสดกว่านะครับคู่นี้เป็นชุดดาวรุ่งครับพิกัดน้ำหนัก100ปอนด์ครับ100ปอนด์ร้อนวิชาเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่พยัคฆ์นี่ก็เป็นมวยขวาครับการรายการชนเตะนำปล้ำตีเข่าในเหนียวแน่นช่วงหลังนี้ฟอร์มดีมากชนะมาตลอดอยู่ในช่วงที่กำลัง top form กำลังมั่นใจนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพยัคฆ์ลำพองส่วนคู่ชกเจ้าฟ้าเพชรรายนี้เป็นมวยเตะขวาเตะขวาตั้งรับเก็บกันฝีมือเชิงดีนะครับฟ้าเพชรนี่แกเตะตั้งขวางคานะครับวงนอกดูดีแน่แต่ว่าวงในจะแก้เข่าแล้วก็แก้ลูกขวางหน้าได้ไหมต้องมาดูกันนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยโตโยต้าระยองนะครับคู่ปิดท้ายรายการนะครับคู่นี้เป็นชุดดาวรุ่งนะครับต้นกล้าพันดีด้วยกันทั้งคู่เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าพยัคฆ์นะครับมวยฟอร์มสดนะครับช่วงนี้กำลังขาขึ้นครับดีวันดีคืนรายนี้เปิดเกมเดินชนนะครับแล้วก็บุกบู๊สู้ดีนะครับโดยเฉพาะวงในของพยัคฆ์นี่แกเหนียวแน่นเหนียวหนึบเลยครับคือมีจับมีขวางแล้วพยัคฆ์แกขยันยกขยันเสียบด้วยเบียดไปเบียดมาโดนต่อโดนเนี่ยมองดูว่าอาการมวยจะดูแกร่งกว่านะครับคู่ปิดท้ายรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านพยัคฆ์ลำพองมองด้วยชนะเจ้าฟ้าเพชรโตโยต้าระยองนะครับ เดี๋ยวเรามาชวนครับมวยรักมวยชอบครับในรายการศึกมวยดีวิถีไทยกันอีกสักครั้ง คู่เปิดหัวของรายการครับ เพชรตัดเพชรนะครับสดกับเก่าครับดับบี้ไฟจังหวัดศรีสะเกษครับคนมาเดียวกันออกชอบเรื่องฝั่งทางด้านเพชรดำสกสุไหงยิมครับรูปร่างได้เปรียบนะครับจังหวะฝีมือเชิงดีครับเตะตั้งขวางคาอาวุธมวยดูหลากหลายแล้วก็มีเยอะกว่ามองว่าชนะเจ้าเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นส่วนคู่รองของรายการนี้ซ้ายกับขวานะครับออกชบางฝั่งมวยตุบตับหนักแรงครับอย่างแบงค์ไทยสิทธิ์สั่งปราบนะครับรายนี้ต้นๆอันตรายนะครับคือแกเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรำหักลำโค่นดีจังหวะเข้าเบรกเข้าทำนี่แบงค์ไทยแกออกเป็นชุดเลยครับโดนต่อโดนทีทีดอกต่อดอกนี่ดูหนักแรงกว่าครับมองว่าชนะเจ้าเพชรสี่คิ้วสจวิชิตแปดริ้ว และคู่เอกนำรายการครับออกชอบบางฝั่งทางด้านเจ้าพงศิริสจวิชิตแปดริ้วนะครับชกที่นี่เป็นประจำครับความคุ้นชินดูได้เปรียบแล้วก็ความต่อเนื่องความสม่ำเสมอดูจะมีมากกว่านะครับแล้วแกชกละเอียดด้วยเบียดไปเบียดมาเอกทีคาทีนี่ดูจะเก๋าเกมกว่าครับมองว่าชนะเจ้าการชัยจิตเมืองนนท์แล้วก็คู่ปิดท้ายรายการครับเป็นชุดดาวรุ่งครับประเภทร้อยปอนด์ร้อนวิชาออกชอบทางฝั่งมวยฟอร์มสดครับอย่างเจ้าพยัคฆ์พยัคฆ์ลำพองครับรายนี้เดินเตะเดินต่อยเดินเสียบเดินแทงเข่าในนี้แข็งแกร่งแข็งแรงครับมีทั้งจับมีทั้งขวางนะครับมองว่าชนะเจ้าฟ้าเพชรโตโยต้าระยองนะครับก็จบแล้วนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยดีวิถีไทยประจำวันอาทิตย์นี้แฟนมวยชอบใครชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านครับร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ